สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำกล้วยบวชชีกันนะคะ ใส่มะพร้าวเนื้อมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวเผานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ง่ายๆ อร่อยด้วย 3 นาทีได้กินเลยค่ะ มาจ้ะ กล้วยบวชชี เราต้องการกล้วยสุกและงอม เพราะคนที่บ้านชอบนะคะ เราจะทำถ้วยเล็กๆนะคะ เราไม่ทำถ้วยใหญ่ เรามีกล้วยอยู่แค่ 4-5 ลูก เดี๋ยวเราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ปอกกล้วยก่อน เสร็จแล้วนะคะ มะพร้าว1ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวเผาเนี่ยทำเนื้อมะพร้าว มะพร้าว กะทิ เราใช้กะทิขวดนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็ตามด้วยเกลือ เกลือ1ช้อนชา แล้วก็ใส่มะพร้าวกับน้ำมะพร้าวลงไปเลยนะคะ นั่นแหละ คน ให้กะทิ ไม่ต้องให้เขาไอ้นี่มากนะคะ แล้วเราก็จะใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราจะเติมน้ำตาลแล้วนะคะ น้ำตาล โอเค เราเติมน้ำตาลหวานแล้วนะคะ อร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า